สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับ พามาดูที่อู่หน่อยฮะ มาดูช่างไฟเนี่ย ช่างไฟมาจากไหนไม่รู้อะ แต่ได้ข่าวว่าช่างไฟโสด ใช่ไหม ช่างไฟโสดใช่ไหม ใช่ไหม นี่ยิ้มยิ้มไม่กล้าพูดกลัวเมีย เสียระบบหมดเลย เอาไอ้กระบะนี่เป็นอะไรอีกนี่ เอามาซ่อมอะไร
แล้วทำแอร์
หืม
แล้วทำแอร์
ทำอะไรนะ
แอร์
ทำแอร์ เอา มาทำแอร์ทำไมไม่ไปร้านแอร์อ่ะ อ๋อนี่ครับ เดี๋ยวช่างไฟกำลังเดินไฟอยู่ น่าจะ แสงแสงสีเสียงเอ้ยไม่ใช่ แสงสีรอบทิศทางไม่มีเสียงครับ มีแต่เสียง เครื่องอะแต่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  ก็ เกียร์ เรียบร้อย อ๋อเพลามาแล้วเพลามาแล้วนะ เดี๋ยวจับต่อเลยเพลา ช่างเสิร์ชเกียร์ไอ้เครื่องอยู่ไหน ฮะ เฮ้ย ทำไมทำไมพวงมาลัยซ้ายอ่ะ ฮะ เพิ่งเห็นพวงมาลัยทำไมมันอยู่ข้างซ้ายวะ เออเอา เอาทำไมพวงมาลัยข้างซ้ายเอาไปส่งไหนเนี่ย รู้แต่ว่าไปภาคเหนือแต่ไปถึงไหนล่ะ อ่ะนี่ครับ คันแรกครับที่ทำพวงมาลัยซ้ายดิ นี่เขาจะไปขับถึงไหนแล้ว เฮ้ยไม่ใช่ ไปส่งไหนทำไมพวงมาลัยอยู่ซ้ายอ่ะ ทำไมพวงมาลัยอยู่ฝั่งนี้ นะ โอ้ เอาครับ คันแรกครับคันแรกครับที่จะส่งไปสปป.ลาวครับพวงมาลัยอยู่ฝั่งซ้ายครับผมนี่ฮะแต่งให้เรียบร้อย ก็อดใจรอครับเดี๋ยวได้ของดีแน่ๆครับนี่ ไม่เห็น เอ๊มี เอฟ ซี ถามว่าถอดไอ้ ตุ๊กตายังไงอย่างเงี้ย ถ้าทำแบบนี้มันจะถอดได้เลยครับนี่ เพราะว่านี่แต่ง แต่งใหม่แบบนี้ เพราะว่าเราจะกดไอ้ตัวนี้ลงนิดนึงก็ทำแบบนี้ เอาตุ๊กตาอยู่ข้างล่างนี่ตุ๊กตา วินตัวนี้ก็แปดนิ้วครับ ไม่รู้ทางเมืองนอกเขาใช้วินเท่าไหร่ ก็ แปดนิ้วยืนพื้นยืนพื้นแปดนิ้ว คู่มันก็ประมาณสักสี่นิ้วข้างบนนะ สี่นิ้วสี่นิ้วครึ่งประมาณนี้ ตัวนี้เป็นพวงมาลัย power ครับนี่ อ๋อนี่ถังน้ำมัน ถัง power ตัวปั่นก็อยู่แถวๆนี้แหละนี่ก็จะแต่งใส่ครับ เจาะแท่นเครื่องแล้วนี่ ตัวนี้คืออ๋อที่ตัดเอา ที่ถอดออกแล้วก็ย้ายมาฝั่งนี้แต่งมาฝั่งนี้นี่ นี่ครับ อยากได้แบบไหนเราจัดให้ครับ เอา นี่เป็นโฟร์วิวด้วยนะเนี่ยนี่ไอ้เพลาข้างหน้าเนี่ย เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อเฮ้ย โอ้แจ่มเลยอะคันเนี้ย หาเพลามาใส่แล้ว นี่ฮะจอแล้วจะหาเพลาใส่ โฟร์วิวโฟร์วิว แป๊บท่อแป๊บน้ำมันโอ้ทำใหม่หมดเลย แป๊บใหม่หมดเลยเนี่ย ก็นี่เป็นตัวแยกครับตัวแยกน้ำมันไปนู่นไปนี่ไปนั่นตรงนี้เลย แยกตัวนี้ อ๋อ ก็ตัวนี้ก็เป็นแผงวงจรครับช่างกำลังจัดการอยู่ นี่ครับ ก็อดใจรอครับนี่เพลา อุ้ย เพลาอะไรเพลาเดิมอะ กำลังเปลี่ยนผ้าเบรกอยู่ครับ แหนบสองชั้นครับผมนั่นแหละ แหนบสองชั้นกำลังฮิตครับ กำลังฮิตกำลังฮิต เดินหายยังยังไปยังว่า เฮ้ย เอาอะไรนะแต่งอะไรอีก แต่งอะไรอีก
แต่งมาแต่งมาแต่ง
นี่คืออะไร อ๋อ อะไรอะไรอะไรไฟครับอะไรไฟฟิว ช่างหาเจอไหมนี่พวกอะไรเนี่ย ฮะ เออ ไม่หาไม่เจอ แล้วนี่คืออะไรจะเปลี่ยนผ้าเบรกเหรอ
ล้าง
นะยังไม่เปลี่ยน พ่นสีแล้วแห้งแล้วโอ้แห้งแล้วครับช่วงล่าง เก็บสีแห้งเรียบร้อยแล้ว ก็นะครับเพลาไปจออยู่ตรงนั้นแหละ ก็จะ ต่อเข้าเกียร์ไปเลย เออจะมีเพลา
มันนิ่มผมก็ได้กินของเขาแล้ว
มีเพลาตัวนั้นหรือเปล่า เพลาโฟวิว อ๋อเดี๋ยว อันนี้คืออะไรสายอะไรเนี่ย สายเบรกหรือเปล่า ไม่น่าใช่สายเบรกอยู่นี่ สายน้ำมันอะไร โอ้เบรกมือครับ นี่ ตัวนี้เป็นสายเบรกมือฮะสองข้าง ไม่ได้ใช้ครับตัดออก เออไอ้นี่พอดีว่ะ เนี่ยคันเนี้ย แบบสองชั้นเนี่ยมันพอดีอ่ะ มันมีช่วงยืดหยุ่นไง เนี่ยมันมีช่วงให้แหนบ เล่นตัวยืดหยุ่นได้ เออ
โอ้ยแล้วโอ้ยแล้ว
จะไปส่งฝั่งไหนเนี่ยฝั่งเหนือหรือฝั่งอีสาน เหนือ โอ้ยก็หาอันน้อยๆนำก่อนแม่ครูบา รู้แล้ว ใส่อะไรเนี่ยเอ่อแตรใช่ไหม เออไม่น่าใช่เงียบกริบ <laughs> เนี่ยครับเกียร์แปลกๆครับที่เราซื้อมาเนี่ยใครสั่งรถใส่เกียร์ตัวนี้น่าจะเป็นเกียร์ เกียร์รถ สามล้ออ่ะเออ ลองสั่งดูนะเอาไปใช้งานดูว่ามันใช้งานได้ก็ซื้อมา เห็นมันแปลกดีอ่ะ เอา เออสองข้างเลย อย่างดีแล้วใต้ใต้ท้องมันเนี่ยสีบีสีชมพูไหม
อ๋อลองไหนลองลงใต้ป่ะ
อืม
อ่ะ เดี๋ยวหาที่ยึด
เดี๋ยวเอาอันนั้นมันดีกว่า
ไดชาร์จก่อนครับ
เอากำปูมันนี่ก่อน
ครับมันเหี่ยว บ้านเวลา
พี่แซบสีชมพูมายัง
อะไรครับ
สีชมพูไฟอ่ะ
ทำไมจ๊ะ
มีไหม มีไหม
ไม่แน่ใจอ่ะทำไมจ๊ะ
ไม่ใต้ท้องมันอ่ะ
เขาเขาให้ใส่สีชมพูเลย
ไม่อยากได้
สั่งอยู่
อืม
เตี้ยเลยนะ
ฮะ
เตี้ยเปี้ยเลย
หนามือ
เดี๋ยวก็ก่อนเลยวะ
เวียนเวียนนู้นตรงอันนี้เวียนนู้นตรงทางนี้
อืม
มาตานู้นไหนเวียนโมเสมอนี่ให้นี่ ไอ้ต้องเลือกอันนี้ตาม
นี่ตะกะ เดี๋ยวตะกะบอกว่าต่ำนี่ได้เนี่ย มือนี่ได้เนี่ยแค่เปลี่ยนมาเลย
วันที่ยังอนุคนนี้ป่ะ
โอ้หนาว ที่บ้านใครหนาวบ้างโอ้เมื่อคืนห่มผ้าแล้วยังไม่หายเย็นเลย มันไม่ใช่หนาวธรรมดานะมันเย็นเลยแหละ ถ้าหนาวห่มผ้าหายหนาวนี่มันเย็นเจี๊ยบเลย เดี๋ยวเราไปดูช่างแต่ง ชอบนักงานแต่งเนี่ย ไม่ได้ฮะ เสมอทิ้งมา เสมอทิ้ง ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เสมอทิ้ง
โอ้ยตรงเป๊ะ
อืม เนี่ยเกอะไรเนี่ยของแต่งเหรอ โอ้ของเก่า ไม่เอาแล้วของเก่า ของใหม่ดีกว่า อันนี้เป็นอะไรอ๋อ มันเก่าครับเพราะว่าซื้อใหม่มาเปลี่ยนแล้ว โอ้ อันนี้เขาทำไอ้คานยกมันอีกแล้วใช่ไหม นี่พวกฝาครอบเกียร์ฝาอะไรเนี่ยช่างทำสีไว้แล้วเนี่ย คันสีเขียวนั่นแหละ ก็เอาไปปิดครับ เอาเครื่องมาอย่าง ยังไม่ให้มาใช่ไหม โอ้ยไม่นานแล้วไม่นาน ไม่พรุ่งนี้ก็มะรืนเนี่ยเดี๋ยวได้ทดสอบแล้วพวงมาลัยซ้ายนี่ จะขับลงไหมเนี่ยจะทดสอบลงไหม ครับทำเองขับเองลงเองอ่ะ อันนี้ของเก่ามาจากไหนนี่รถคันไหนนี่
ไอ้ บ้านอะไร
อืม อ๋อประมาณนี้ครับ เดี๋ยว จะรีวิวให้ชมเรื่อยๆครับเพราะว่ากำลังเร่งงานอยู่ครับ จะอดใจรอเอง ไม่นานครับ ส่งไปทางสปป.ลาวครับผม ฝาก เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ช่างต้นเลยครับ ก็ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ